สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ อ่ามื้อนี้มาอย่างนี้มื้อนี้มาอย่างนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมน้องแพม
อ่ามาเยี่ยมน้องแพม
มาเล่น มาเล่นกับน้องแพม
เออมาเรียนน้องน้องแพมอยู่อยู่ร้อยเอ็ดราชภัฏร้อยเอ็ด
เยี่ยมเลยวันนี้
อ่า โอ้เพิ่งลงรถเลยนี่รถบ่ทันดับเลยครับ อ่า ลงรถลงรถเลย
อยู่บ้านบ้านบ้าน บ้านน้องแพมมีเงา
พาน้องแพมไปกินข้าวเสร็จแล้วน้องแพมอยู่เสร็จละ
เว้ย น้องน้ำ
อืมโอ้มาไก่เนาะจากอุบลมานี่
เอ้ย
มายังนี่มายังนี่
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
มายัง มายัง
แม่แม่กินว่า
เออโอ้
มาหาคนพี่ได้บ่
มาหาหอนหมองเลยครับ
สิไปใส่นี่สิไปใส่
ไม่เอา
ไปกินข้าว
ตามผู้สาวไปกินข้าวเลย
ไม่เอา
ไปกินใส่รู้จักอยู่บ่ รู้จักวะ
ไม่เอา
เออให้น้องแพมพาไปกินตัวเนาะ
เออ
เออมาหาน้องแพมไหม
เดี๋ยวพาไปกิน
ไอ้ ไอ้น้องมันไม่พากิน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ป้าป้าเอ้าไปกินข้าวขึ้นรถ
เออ ป้าโอเคครับไปเดินทางไปกินข้าวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดเนี่ยเออ
เอาเอาเออ
มาทางนี้เออ
อ่า มาถึงร้านแล้วอืม โอ้มาหอดกับมาพอซีเนาะ ไอ้บัน นั่งใส่
นั่งนั่งนั่งครับพี่ ต่อเลยจ้ะ เป็นไงนะเจ็ด เป็นไงอยู่วะ
ไม่
ราชบัตรผู้สาวหลายดิ
พามากินร้านเอฟซีมาเนี่ยครับ
นั่งครับนั่งนั่งนั่ง ไปพาลูกพี่ไปเที่ยวไหนเนี่ย
อยากจะลอง
อ๋อ
ลอง
มาตัวเล่นมา
นั่งในบ่นี่ มานั่งแมว
อาจจะกินหยัง
เอาเก้าอี้หลังทิ้งบ่
กินกินข้าวอ่ะกินตำ
ไม่ได้ว่าไม่ได้
ใส่เมนูใส่ กินยังไง
นี่จะตำหุ่ง
อาทิตย์
ข้าว
นั่งครับนั่ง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 
แล้วก็ พวกต้มเล่นหยังสิกินหยัง
เก้าอี้หลังเอาเลย
อาจจะกินหยัง
อืม
เอาเก้าอี้มาหานี่
อืม
ได้เลย
คุณได้ เนี่ยอย่างนั้นเนี่ย
สิ
เอาคือว่านางขางผู้สาวอ่ะ อืมนางขางผู้สาวตัว
เนี่ยอย่างไอ้
นั่ง
ไอ้สาธิตมานั่งกินเนาะ
นั่งนี่ก็ได้
เออนั่งหันละ
นั่งนั่งนั่ง
จะกินหยัง
อ่าเอาเรียกเมนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมกินข้าวกับข้าวเสร็จไม่ได้กินพวกอันนี้
เอานี่ เจ้าหอนเจ้าหอนน้ำใจน้ำใจ
อืม
ขอบคุณครับ
เออ
เอายัง
ใครยัง
ไปสิไปสิ
กินเป็นแต่ อันเดียวบ่ หมูสับมันบ่
เดี๋ยว
นี่ไผเป็นหมวกกันน็อกดำบ่ครับลูกจัดตะกร้อ
ครับในระหว่างรอ กับเขานะครับเนาะอ่ะ
สองมาตรฐานครับพี่น้องเอ้ยบ่เคยพอ
มีหยัง บอกน้องแพมว่ามีหยังบ่บ่เห็นหน้ากันโดน
โกรธ
อืม
อย่าพูดแบบนั้นสิน้องถูก
หนวด
ยังก่อน
เสมอ จือไม่จืด
หนวดมือมา
คุณพอได้มาหา
ปีสามเชื่อเสมอ
กลับมาได้ปะเนี่ย
ครับครับ
บ่กลับบางสิบ่กลับอยู่นี่ อยู่บ่
อยู่
อยู่นำบ่
อยู่
นอนน้ำกันว่า
อยู่นะ
ยังก่อน
เอออยู่แล้วเนาะ
อยู่ อยู่นะ
บ่
กินข้าวแล้วสิพาผู้สาวไปเสกก่อนไปทำบุญ
สิไปใส่
ไปวัดอิหยังวะ จำบ่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตว่ากินข้าวแล้วสิ พาน้องแพมไปไปวัดแล้วเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญร่วมกัน
อืม เรียนผมเขาว่าที่ว่าพอเนี่ย
เขาวัดได้อยู่บ่ อะ
เขา ไอ้เขาวัดไม่ได้ เอาวัดไปมันผ่อน
<laughs> ยังเกาะ
ไอ้เขาวัดว่าได้เขาวัดไปมันฮ้อน
อ๋อ
ไปยังคือฮ้อน
อัน ตกนรกก็บ่เป็นหยังดอก
อ๋อฮ้อนบ่
ไม่มูอยู่ไม่มูอยู่ มีลูกพี่เป็นมูอยู่เจ้าตกนรก
พี่น้องไร
อืมพี่น้องหลายอยู่หั่น
ตายไปก็มีคนหูจัก
แม่น ต้นมังยิ้วน้ำบ่เป็นหยังดอกบริจาคเรือเครื่องให้หลวงพ่ออยู่วัดเพิ่นไปตัดทิ้งไปหมดแล้ว
มันจากเหนื่อย มันสบายเหนื่อยคืออยู่อยู่อยู่ว่าเนี่ย
เออ หม้อกระทะดิ
สบายวะสิสบาย
หม้อกระทะเอาไปใส่
สบาย
เดี๋ยว <laughs> หม้อกระทะดิเอาไปทุบบ่
บอกบอกอะไรอยู่ ว่าจะ ว่าจะทุบแม่ไม่ขาย
<laughs> ทุบหม้อกระทะไปขาย
เออ
โอ้มันสว่างกัน
ขายที่เราเนี่ย
ตกนรกอีกสองชั้นหลายชื่อแล้ว มาแล้วครับกับข้าวมาแล้วโอ้ เป็นแต่แซ่บครับแต่แซ่บ
ครับผม อืมเออ
ตำตำตำที่เด็ดครับ เออกินข้าวแล้วพระ เอ่อสเอ่อสาธิตพา น้องแพมสารคามไป
อันนี้บ่
ไปทำบุญต่อนะ
อืมอืม
อ่าเอาจะค้ำมันนะเอาลองลองโจจะค้ำมันนะ อ่า บอกในเปียกนะ เอานี่นี่นี่ละนั่นละนั่นละ เออ เอาเอา เฮ้ย
เนาะ
เนี่ย
เด็ดเด็ด
บ้านนี้นี่ตั้งให้นี่
เออนั่นนั่นนั่นละ โอ้เอาสองเลยบ่อยู่นี่ ไอ้มันโลภมากครับแก เอา
เดี๋ยวเปียกแน่
เอ๊บ นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววะ โอ้โหโอ้โหเปียกไงออกเลยตอนนี้ โอเคครับกินกินข้าวแล้วเดินทางไปเอ็ดบุญต่อครับ